เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
วิงฉันไม่ไหวแล้วนะเมื่อกี้ฉันเห็นป้าชีอะเสกกระทะกับไม้พายขึ้นมาเธอจะให้ฉันแอปว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอวิง
นายอยากโดนป้าชีฆ่าใช่ไหมฮะ
ไม่
ถ้าไม่อยากโดนก็ต้องแอปทำให้รู้เรื่องต่อไปเข้าใจไหม
ปาร์ตี้อะไรกันคะเนี่ย น่าสนุกเชียวขอบคุณค่ะที่เชิญพี่ยูน ไม่เป็นไรค่ะถึงไม่ชวนพี่ยูนก็ไม่แคร์เอาเป็นว่าพี่ยูนยืนให้กำลังใจเฉยๆก็ได้ค่ะ
วิง สวยแน่เลยอะถ้าพี่ยูนไม่เห็นป้าชีเสกมนต์นะพวกเธอสวยแน่ๆวิง
งั้นฉันให้ป้าชีฆ่าพี่ยูนก่อนเลยดีไหม
จะบ้าเหรอฉันสัญญาแล้วฉันจะปิดความลับให้เธอฉันต้องทำให้ได้ดิ ฉันต้องทำให้ได้นะอย่าฆ่านะอย่าฆ่านะ อย่าฆ่า
เอ๊ะน้องตีขานี่เด็กๆของคอแห้งนะไปหยิบน้ำเย็นๆให้เด็กๆดีกว่าได้นะคะเนี่ย
ป้าชีครับป้าชีครับคือเมื่อกี้ผมเพิ่งยกน้ำมาครับยังไม่ได้แช่ตู้เย็นมันคงยังไม่เย็นหรอกครับ อยู่นั่นนะครับเจ๊ หายไปได้ไงอะ
นี่เด็กๆน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอยู่ในตู้เย็นนี่นะจ๊ะถ้าใครสนใจหรือหิวน้ำก็เชิญมาหยิบกันเองได้เลยจ้า
อยู่ในตู้เย็นหมดแล้ว
คุณเจ้าคะ ไหนบอกว่าน้ำยังไม่ได้แช่ไงคะ เข้าไปอยู่ในตู้เย็นได้ยังไง แสดงว่าที่นี่ มีอะไรผิดปกติค่ะ
เฮ้ย พี่ยุนไม่มี มีที่ไหนคือผมลืม ผมลืม ไม่มีอะไร
อร่อยอ่ะ คุณอาแดนเทพขา คุณอาแดนเทพขา คือไหนๆตอนนี้เนี่ยพวกเราก็มีทั้งขนมมีทั้งเค้กแล้วเนี่ย งั้นเลี้ยงข้าวพวกเราอีกสักมื้อดีไหมคะ
เอาสั้นๆเลยนะ จะกินฟรีกันใช่ไหม ได้ เดี๋ยวอาจัดให้
เอาวะ อย่างน้อยวันนี้ก็มีเรื่องดีๆ อาจารย์เทพครับ ขอบคุณมากนะครับที่อาจารย์เทพจะทำกับข้าวให้พวกเรากินนะครับ
ไม่เปล่าอาจารย์ป้าชีกับอาตตีทำให้
ดีครับเฮ้ย
ชีวิตมันต้องตามกระทางสามจา เพราะฉันคือตือโป้ยไก่ ใครมีโลกไปอยู่ไหนแต่จะอย่างไรก็ต้องไป ให้เธอ
ครับไม่ร้องต่อหรอครับผม
ท่อนต่อไปให้เจียแล้ว ร้องได้แค่นี้
วิ้ง วิ้ง เธอจะให้ป้ากับแม่ของเธอเนี่ยเสกอาหารให้พวกเรากินจริงๆเหรอ จะไหวไหมเนี่ยดูดิ
ทำไมฉันก็โตมาได้ด้วยอาหารของป้ากับแม่ฉันนี่แหละมีปัญหาเหรอ
ว่าดิหูถึงกลางขาถึงใหญ่แบบเนี้ยตู่ ฉันหมายถึงว่า ถ้าพวกเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ work มั้ง วิ้งฉันว่านะบิวให้อาแดนเทพทำให้เรากินดีกว่าเนอะเนอะเนอะบิวอาแดนเทพ
ทำอะไรเหรอคะคุณโจ๊กคุณวิ้ง
ก็ทำ พี่ยูนเลิกตามผมสักทีได้ไหมเนี่ยพี่
ได้ค่ะให้พี่ยูนเลิกตามก็ได้แต่ว่าคุณโจ๊กกับคุณวิ้งต้องบอกพี่ยูนมาก่อนว่าซุบซิบอะไรกันคะ
ซุบซิบ
ก็
ซุบซิบว่าเรายังไม่ได้ยินพี่ยูนร้องเพลงเลยค่ะพี่ยูนพี่ยูนไปร้องเพลงให้พวกเราฟังก่อนเนาะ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 ฝากไว้นะ
คุณพี่คะตายแล้วลืมเอาไก่ออกจากตู้เย็นนะคะเดี๋ยวน้องจะทำไก่อบสูตรน้องเอง เดี๋ยวไปดูไก่กันนะคะ เอ้ย เนื้อไก่หมด นี่ ตาเอง เนื้อไก่ในตู้เย็นหมดนะทำไงดีอ่ะ
โอ้ยคุณอาครับนี่เลยครับไอพี่เมธ คายออกมาสิไก่ที่แกอมไว้ในปากอ่ะที่แกลากมากินในน้ำวันนั้นอ่ะ
บ้าเหรอ คนไม่ใช่ตัวเตี้ยโอ้โห นี่คุณอาครับไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ยายแอฟเนี่ยไปซื้อให้กันแล้วกันครับ
อ้าวจะให้คนสวยๆอย่างน้องแอฟไปซื้อได้ยังไง นู่นยีวิงนู่นไปซื้อเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องอาซื้อเองเลือกไก่ไม่เป็นได้เป็ดมาแล้วซวยตายชักเลย ไปตัวเองไปด้วยกัน
เข้าไปด้วยเหรอ
ไปด้วยไปด้วย
ไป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 
นี่ น้องเอกน้องแม่น้องแอฟพี่ยูนมีอะไรจะบอก อ้าวหายไปไหน
อยู่นี่
อุ้ย ขยับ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 
ว่าไง
ไม่สงสัยกันบ้างเหรอคะว่าบ้านเนี้ย จัดงานปาร์ตี้ทำไมไม่เตรียมของกับข้าวอะไรไว้เลยอะ สงสัยไหม
อุ้ยป่วยหรือเปล่าเขาทำให้กินก็ดีแค่ไหนแล้วถ้าไม่อยากกินก็ออกตามอาดันเทพไปเลยค่ะ
แรงอะแอบมาก
นี่ฉันว่านะ พี่ยูนเนี่ยเจอยายแอปเข้าไปนี่คงเลิกสงสัยได้อีกสักพักนึงเลย
โอ้ใช่อะ
เนื้อไก่ไม่มีรอก็เสียเวลาไม่จะยากเลย
โอม
มาแล้วเนื้อ
เฮ้ย วิง แน่ใจเหรอวิง ดูดิตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่
เจ๊จิ๋มไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ฉันไม่หลับหรอกฉันกลัวเจ็บ
บางคนนะคะคุณจีนที่เจ็บแต่ไม่กลัว
หน่อยแน่หลับได้อีกเหรอพวกเราพร้อมกัน1 2 3
โอ้อะไรเนี่ยคุณจีนเจ็บนะ
ทำไมในเมื่อฉันหลับไม่ได้ใครก็ห้ามหลับ
เอ้าแล้วทำไมผมต้องเชื่อคุณจีนด้วยล่ะ
เจ๊จิ๋มเล็กขามีคนมาแข่งข้อกับฉัน
จัดไปค่ะ
ณบัดนาว
จัดไป
ไก่มาแล้วจ้า
เสียใจช้าไปละอย่างนี่ ไก่ย่างฉันทำเสร็จแล้ว อ่ะเชิญรับประทานได้เลย
นี่ ที่เสร็จอะเราต่างหากเราวิ่ง
Amazing อ่ะป้าชีนี่ทำเสร็จคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ไม่ Amazing ได้ไงอะ เสกกระทะอย่างนี้ เสกตะขาบให้เป็นไก่อย่างนี้ ไม่เอาแล้ววิ่งฉันไปก่อนนะวิ่ง
เฮ้ยไม่ได้นะแล้วจะปล่อยให้เพื่อนๆรับชะตากรรมได้ยังไงฮะ
เออจริงด้วย ฉันทิ้งเพื่อนๆไม่ได้อะ เดี๋ยวฉันพากลับหมดเลยแล้วกัน
จะบ้าแล้วเนาะอย่างนี้ป้าชีกับพี่ยุนก็สงสัยแย่ดิ
อ้าวนี่ มาโจ๊กมากินไก่ มา น่ากินนั่นเลยดู ป้าครับ ทำไมไก่มันขามันเยอะอย่างนี้ล่ะฮะ
ป้าชี
นี่ เด็กๆคือ ไก่เนี่ยนะมันก็คงจะกินสารเร่งโตเร่งสีอะไรเข้าไปเยอะนะขามันถึงงอกออกมาเต็มเลยอะจ้ะ
แต่พี่ยูนสงสัยค่ะ
ความลับแตกแน่เลยพี่ยูน
ว่าถ้าไก่เนี่ย มีหลายขา แล้วมันจะเดินยังไงคะ
มันจะยากอะไรพี่นี่ไก่หลายขาก็เดินอย่างนี้ครับผม บรา บรา
เฮ้ย
นั่นตัวกินไก่
กินไก่ ใช่ใช่
อะไรอะไรตัวอะไรก็ช่างเถอะพูดมากนะไม่กินใช่ไหมเอา กินค่ะ โอ้โห อร่อยนะ แอปเริ่มนะ
เฮ้ยแอป อย่า
ทำไมอ่ะ
อย่าแอป
พี่โจ๊กไม่เอาอุ้ยถึงพี่โจ๊กจะหล่อนะแต่เรื่องกินมันไม่ได้
ไอ้แม่นอย่า
ปิดบังอะไรหรอกไม่มีหรอกในโจ๊กไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกก็ในโจ๊กแค่ตะกละแค่นั้นเองอะ
ดูสิดูหน้าโจ๊กสิ
เป็นไรอะโจ๊กคะ เฮ้ย
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง